นะครับ สวัสดีครับ พบกับpat pk ชาแนลนะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับ จะมีพระจะบิณฑบาตช่วงเช้าๆนะครับ ผม ที่บ้านสะอาดนาดีนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ตลาดสดนะครับ ซึ่งเช้าๆนะครับ จะมีตลาดนะครับ แล้วก็ จะมีพระมาบิณฑบาตช่วงเช้านะครับ นี่ครับผมทุกเช้านะครับของวัน ศุกร์และวันอังคารนะครับ จะมีตลาดนัดทุกเช้าเลยนะครับ ผม เช้าๆก็ มาชมมาแวะมาซื้อมาหากันนะครับ ของ มากมายนะครับ เป็น ชาวบ้านชาวสวนเขาเอาผักเอา ผลไม้ปลากับข้าวต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะครับ มาที่นี่นะครับ เป็นตลาดที่ขายดีอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเช้าๆจะน้อยนิดนึงนะครับ คนจะทยอยมาประมาณ6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมงนะครับ ของนะครับ นี่ครับพระท่านก็จะมาบิณฑบาตเช้าๆครับ นี่ครับผมลองแวะมาชมมาซื้อหานะครับ ผ่านทางนี้มานะครับ ผมบ้านสะอาดนาดีนะครับ ผม กาแฟก็มีนะครับ กาแฟร้อนกาแฟเย็นเครื่องดื่มเช้านะครับ นี่ครับผมเป็นร้านที่ขายดีครับ นี่ครับผมไก่ย่างนี่ขายดีหมดทุกเช้านะครับ วันนี้ขอ ลงไลฟ์แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ